แปลกแต่จริง ชาวบ้านฮือฮา ควายสายพันธุ์ไทยคลอดลูกเป็นควายเผือก คอหวยแห่ตีเลขเด็ดส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮาเลยนะคะ เมื่อควายคลอดลูกออกมาเป็นควายเผือกสีขาวนะคะ เป็นควายสีขาวนะคะ ไปกันเลยค่ะที่จังหวัดนครนายกนะคะ ชาวบ้านแตกตื่นฮือฮาเลยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ควายเพศเมียนะคะคลอดลูกออกมาเป็นตัวสีขาวเผือกนะคะ คลอดออกมาในวันพระใหญ่ด้วยนะคะ เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเลยนะคะ ชาวบ้านเชื่อว่าควายตัวนี้จะมาให้โชคนะคะ โดยควายเผือกตัวดังกล่าวนะคะ เป็นลูกควายของนายสายเพชรธรรมประดิษฐ์อายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสาม หมู่ห้า ตำบลดอนยอ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ โดยลูกควายดังกล่าวนะคะ เลี้ยงอยู่ที่คอกควายนะคะ อยู่บริเวณหลังบ้านของนายสายเพชรนะคะ โดยลูกควายเผือกดังกล่าวมีอายุเพียงสามวันนะคะ ยืนคู่อยู่กับแม่ควายที่มีชื่อว่าพิมพ์ใจนะคะ อายุประมาณสี่ปีนะคะ เป็นควายทุยไทยแท้ตัวสีดำสนิทนะคะ แม่ควายนะคะ ส่วนลูกควายมีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ น่ารักขี้เล่นเลยนะคะ เป็นควายเผือกตัวเล็กๆนะ โดยนายสายเพชรนะคะ เจ้าของควายเผือกนี้นะคะ เล่าว่าตั้งแต่เกิดมาเลี้ยงควายมาตลอดก็เพิ่งพบควายเผือกที่มีลักษณะสวยงาม แบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเคยเห็นนะคะ แล้วก็เลี้ยงมานานแต่เพิ่งเคยเป็นเจ้าของนะคะ ที่น่าแปลกใจคือ ควายเผือกตัวนี้คลอดมาตรงกับวันพระใหญ่ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ถือว่าอาจจะมาให้โชคนะคะ ชาวบ้านบอกว่าเกิดวันพระใหญ่ควายเผือกตัวนี้จะมาให้โชคนะคะ เขาบอกว่าเขาจะตั้งใจเลี้ยงให้ดี ไม่คิดที่จะขายนะคะ นี่เลยนะคะ พอชาวบ้านรู้ว่าควายเผือกเกิดวันพระใหญ่นี่วันอาสาฬหบูชา แห่มาตีเลขเด็ดสองเลขบ้านเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เลขบ้านคือเลขนี้เลยนะคะ หนึ่งสามสามนะคะ เจ้าของควายอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าควายเผือกตัวนี้อาจจะเป็น สี่หนึ่งก็ได้นะคะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ เป็นควายมีสี่ขา มีหนึ่งตัวที่สีเผือกนะคะ เขาบอกว่า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง งวดนี้ชาวบ้านเขาจะเอาไปลุ้นนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าลูกควายเผือกตัวนี้จะมาให้โชคนะคะ สวัสดีค่ะ